อ่ะ วิดีโอหน่อย เออ ถ่ายวิดีโอหน่อย เดี๋ยว หันไปโน้นเลย
อยู่นี่เหรอ
อย่าบังเลย บังคนข้างหลังเนาะ โอเคอะ
เปลี่ยนไปยัง
ทำไมอะ
เบอร์ 7 เบอร์ 7.
Lapar dah dah.
ตอนนี้ต้องมาเป็นชุดเดียวแล้วเหรอ ใช่ค่ะ
นิดนึง 10 เซน Kalau tak dapur tak boleh, tak apa, kopi yo dah. Lepas anak tak lepas rumah tembok. Orang tak nampak. <laughs> Oh, apa?
ให้มันเย็นใช่ไหม
คือใส่ในตู้เย็น
ก็ใส่ในตู้เย็น เพราะว่าใช้เครื่องแกงไง
อ๋อ ก็แตก
เออ jadi ร้าว ร้าวสองอัน
Yang nipih ke mana?
หนูใส่มา
อ๋อ แล้วไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ หนา nipis แบบตุ๊กก็คือหนาได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่บางที่เราซื้อ
ไม่ใช่หนาเหมือนถ้วยเนสกาแฟเดอะล่ะ ไม่ใช่